นี่ดอกแกงเห็ดเผาะพี่น้อง เนี่ยค่ะ มาเด้อกินแลงนำกันพี่น้องได้ยังกินเนาะจะสิกินหยังเนาะพี่น้องไปลื้อตู้เย็น เห็ดเผาะป่าเพิ่นฝากมาให้เนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะแกงใส่ใบใส่บักขามเปียกเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ผักอีตูปลาร้าชูรสเกลือเท่านั้นล่ะค่ะง่ายๆเนาะ สุกแล้วจ้าพี่น้องเดี๋ยวเราจะต้มไปทอดปลานิลกันเนาะค่ะเนาะ ทำสองเมนูนะคะทุกคน ทอดปลานิลแล้วก็จะตำแจ่วจ้า มากินนำกันเด้อค่ะพี่น้องคะเนาะ ไอออกห้วนห้วนอยู่พี่น้อง <coughs> มาจ้ามาเดี๋ยวจะดับพาทอดปลากันเนาะค่ะบัดนี้เนาะ ปลาทอดสองตัวจ้ะพี่น้องเนาะให้เด็กหน่อยค่ะ ไปเห็นนำกันเลยค่ะทุกคนค่ะ ปลาทอดนะคะเนาะใกล้จะได้ที่แล้วค่ะเหลืองแล้วนะคะเนาะเริ่มแล้วค่ะ นี่แหละค่ะเมนูง่ายๆนะคะ แกงเห็ดตำแจ่วนะพี่น้องเนาะทอดปลานิลจ้า นี่เราก็ขั่วพริกเลยนะทุกคนทอดปลาแล้วเราก็เอากระทะนั่นน่ะเนาะค่ะเนาะ ขั่วเอาจ้าชีวิตเร่งรีบของเราบ่มีเวลาก่อไฟเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะน้ำพริกนี่ผู้ใดได้กินแล้วสิติดใจพี่น้องขั่วพริกหอมกระเทียมนะคะใส่แต่เกลือกับชูรสนะคะเด้อ หอมผักชีนะคะตำให้ละเอียดไปนำกันพี่น้องแล้วก็เหยาะน้ำปลาทิพรสจักหน่อยพี่น้อง ข้าวเหนียวจิ้มสีกเนื้อปลาลงพี่น้องจ้าสุดยอดเลยจ้า เดี๋ยวเราไปตำนำกันเนาะพี่น้องบัดนี้เนาะ ได้ละค่ะรอมันเย็นเนาะค่ะเนาะนี่เราก็จะตำพี่น้อง ทำบ่ยากเด้อค่ะลองเฮ็ดกินเบิ่งค่ะผู้ใดชอบไปทงไปทาเนาะพี่น้องเนาะ ไปหาปลากินข้าวปลาก็ลองตำไปเบิ่งเด้อค่ะเดี๋ยวจะว่าสูตรยายดาวแซ่บเด้อค่ะเด้อจ้าทุกคนจ้ากับข้าวยายดาวก็เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ แกงเห็ดเผาะเนาะค่ะเนาะ ใส่ผักอีตูค่ะมะขามเปียก ได้สองถ้วยเนาะค่ะเนาะกระตำแจ่วเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ปลานิลทอดนี่แหละทุกคนค่ะ <coughs> มาเด้อจ้ะแซ่บๆนำกันพี่น้องจ้าลองเฮ็ดกินเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ตำแจ่วก็คือยายดาวว่านี่แหละค่ะทุกคน ไปทงไฮ่ทงนาเนาะเพื่อเราจะไปหาปิ้งปลาข้างหน้าลองตำไปกินเบิ่งเด้อค่ะ แฟนยายดาวค่ะบ่มีกับข้าวก็ทอดปลาทูแล้วก็ ตำแจ่วอันนี้อย่างเดียวก็แล้วเนาะค่ะทุกคนเนาะนี่แหละค่ะ นำมาฝากทุกทุกคนยามมื้อแลงเนาะค่ะเนาะ เห็ดเผาะจากเชียงรายนะคะเนาะ ปลาทอดนะคะเนาะรอทุกคนลงมากินพี่น้องจ้ายายดาวก็จะไปอาบน้ำบัดนี้ นี่แหละค่ะชีวิตเนาะทุกคนเนาะเลิกงานยายดาวก็ต้องรีบเข้าครัวนะคะ ทุกคนเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละค่ะ เรียบร้อยแล้วก็ทาทุกคนลงมากินเนาะค่ะบัดนี้เนาะเมื่อเมื่อพี่น้องแห่งมือได้ไล่เพื่อยายดาวจะแล้วเพื่อจะเสร็จภารกิจเนาะค่ะเนาะหลังเลิกงานทุกคนค่ะก็เป็นกำลังใจให้แม่บ้านหลายๆท่านเนาะค่ะเนาะที่ทำทั้งงานทั้งงานบ้านกับข้าวกับน้ำเนาะค่ะเนาะมันเป็นหน้าที่บ่เฮ็ดก็บ่ได้ทุกคนจ้าจ้าคลิปนี้ยายดาวก็สิไว้ซ้ำนี้ก่อนฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ยายดาวนำแน่เด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ทุกคนขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะคันมากกะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ยายดาวนำเนาะค่ะเนาะยายดาวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เข้าครัวทำกันแล้วพี่น้องค่ะ ไปก่อนเด้อ